กูเหนื่อยชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยวันนี้แม่งก็พูดกาไปดิเขาด่าเขาด่าอยู่เขาหายฝรั่งสองไอ้ฝรั่งไอ้ที่มันเป็นพระเอกอ่ะ
ทำไม
มันเพื่อนมันมาเยี่ยมที่กองไอ้เหี้ยแล้วก็หากันไม่รู้แม่งมาอยู่ไหนกูก็โดนผู้กำกับด่าตลอดเลย อ้าวก็บอกว่าไอ้เก่งมึงไม่เห็นเลยพระเอกอยู่ไหนแล้วก็ถ่ายกันไม่ได้เนี่ยปัญหาแม่งเกิดที่มันไง
หน้าพวกเราถึงว่าไม่เจอแม่งเลย
อ้าว ไอ้เหี้ยนั่งอยู่นี่นี่เอง โอ้โหดูดิคุยกันเพลินเลยเหี้ยไม่คิดถึงว่ากูเลยกี่ take กี่ take กันเนี่ยห้า take กันแล้วหก take กันแล้วสิบ take กันแล้ว ร้อย take อยู่นั่นน่ะ
คุยอีกพวกเอก
เดี๋ยวกูคุยเองไม่รู้ว่าแม่งเป็นเหี้ยอะไรเปล่าเนี่ย เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยกูถนัดเลยแม่งส่งไปเรียนที่ออกฟอร์ดมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูพูดเองรู้เรื่อง อ่า What is service about Russia? What is who is that? How is service out? How is that so? How is it show? Hello, let's go.
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะมาคุยกับกูทำไม กูยังไม่รู้เรื่องไอ้สัส เหี้ย
มึงบอกไว้เลยนะ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย มึงบอกเพื่อนมึงด้วย
ไปเลย